เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบ ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญ พระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นวัดที่หนึ่ง ครั้นเสด็จถึง เสด็จไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ ทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ ทรงกราบ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ ทรงกราบ จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับผ้าไตร จากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตร เหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โอกาสนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมสังวานนพรัตน์ จากนั้นเสด็จขึ้นเกยด้านฝั่งขวา พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ โดยพลอากาศตรีสุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญสังวานนพรัตน์ นำเสด็จ ทรงยืน ต่อจากนั้น พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญสังวานนพรัตน์ พาดพระอังสาซ้าย เฉียงลงทางขวา พระพุทธอังคีรส พระประธานอุโบสถ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเกี่ยวตะขอสังวานนพรัตน์ ที่พระปริตตาง พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสด็จลงจากเกย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด กับพระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร รัชกาลที่เก้า ทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานผู้สามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นผ่านระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์พระราชอุปัชฌาจารย์ซึ่งประดิษฐานณโต๊ะหมู่พระประธาน ทรงทอดผ้าไตรสิบไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์ประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์และพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วเสด็จไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแก่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายของที่ระลึก เสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามรัชกาลที่หนึ่งเป็นวัดที่สอง